บอสแทนเทเลคอม ครับนักชกดาวรุ่งครับเจ้าของสถิติ 1 ครั้งครับ แล้วก็ชนะน็อกด้วยนะครับ turn pro ครั้งแรกครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 จะเจอกับดาวรุ่งจากกาญจนบุรีวัย 24 ปีครับนพดลรุ่งคูหา
สวัสดีครับ แทนเทเลคอมบ็อกซิ่งโปรโมชั่นนะครับ นำท่านมาที่เวทีบลูอารีนาจังหวัดสมุทรปราการครับ ชมศึกแทนเทเลคอมอารีนา789นะครับ ซุปเปอร์ไฟท์ นี่เริ่มต้นด้วยคู่แรกเลย บอสแทนเทเลคอม พบกับนพดลนะครับ เดิมคู่แรกกันก่อนเลยวันนี้ชมกัน5คู่ครับ1 2 3คู่เอกจะเป็นคู่ของเพชรบางบอน กับทางด้าน3
ในส่วนของผู้บรรยายครับคู่เดิมครับช้างพิอา
ครับ
สันชัยผลชีวินครับแล้วก็ผมครับทิพย์ตะกุลมวยอัครพลยูฮันเงาะ
พบกันประจำทุกเดือนนะฮะ เรามาดูกันเลยครับ บอส เด็กหนุ่ม วัยก็17ชื่อนี่แหมโอ้โห ทันสมัยนะครับ
วันนี้กำหนด 6 ยกนะคุณสายชัยบอสนี่เคยไปโชว์ผลงานครับที่เวทีมวยรำร้อยด้วยนะครับในรูปแบบมวยไทยครับ แต่ว่าตอนนี้นี่เปลี่ยนใจแล้วครับหลงไหลแล้วก็หลงรักครับในเชิงมวยสากลอาชีพครับ turn pro ไปครั้งหนึ่งแล้วครับชนะน็อกด้วยครับวันนี้ครั้งที่ 2 ของเขาครับต้องดูครับ จะทำได้ดีแค่ไหนครับอายุห่างกันค่อนข้างเยอะเลยครับ17 ปีครับทางด้านของบอสแทนเทเลคอมขณะที่คู่ชกของเขาครับนพดลรุ่งคูหา 24 ปีครับจากกาญจนบุรีนี่เป็นการ turn pro ครั้งแรกของนพดลด้วยครับคุณสารชัย
17 กับ 24 ก็ 7 ปีนะครับ มาดูครับสถิติของบอสคือชนะ1น็อก 1ส่วนนพดลนี่ยัง0นะ
ซ้าย ครับ ศูนย์ครับในรูปแบบมวยสากลอาชีพแต่ว่ามวยไทยในช่วงมาประมาณ20 กว่าครั้งครับ
ครับ
ชื่อมวยไทยก็ก้าวพยัคฆ์นะครับลูก พ่อพญาเสือครับจากจังหวัดกาญจนบุรี
มาดู ดาวรุ่งรุ่นใหม่ของแทนเทเลคอมนะครับ บอสโอ้โห อ้าว ยังไงครับ ยังไม่นับครับ ว่ากันต่อ ค่อยขยับเข้าไปครับบอส
เป็นรายการมวยสากลน้องใหม่นะครับที่ต้องบอกว่ามาแรงในชั่วโมงนี้แหละครับแม้ว่าผลงานการจัดของโปรโมเตอร์แทนเทเลคอมครับโปรโมเตอร์ยุทธพงศ์โคตรเงิน ในหลายๆ ครั้งที่ผ่านมายังไม่มีการถ่ายทอดสดทางทีวีครับแต่ว่าทางโซเชียลนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook อุ้ยบนเวทีครับหลุยแหลกเลยครับ แม่บอสมาเป็นชุดครับ
แต่ชื่อเสียงก็เป็นที่รู้จักกันดีนะครับไม่ว่าจะยังไม่ถ่ายทอดสดทีวี ฟรีทีวีก็ตาม ในโลกโซเชียลนี้ติดตามกันนะครับ ใครชมอยู่ตอนนี้ก็กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ดูกันเป็นกลุ่มก็ได้นะครับ ดูแบบปาร์ตี้
เดิน
โอ้โห
ครับ
จิ้มขวา มา หัวจิตหัวใจใช้ได้เลยครับแค่17 ปี แหมปลายยกซะแล้ว
เหลี่ยมเพชรนี่ในทางด้านของบอสนี่เคยชกมวยไทยนะครับคุณสายชัย
ครับ
ชื่อเหลี่ยมเพชรสธนโชตินะครับ หมดยกที่หนึ่ง
มาดูภาพช้ากันก่อน จังหวะนี้เสียหลักไปนะครับทางด้านนพดล จังหวะลุยของบอส นี่ออกเป็นชุดเลยนะครับ ยกแรกก็ผ่านไปด้วยความมันโอเคเลย ช่วยกันไลค์ช่วยแชร์นะครับ ยกที่สอง แหมวันนี้เรามี ฟริงเกิลนะครับน้องบี
ไม่ง่ายเลยนะครับที่คุณสันทชัยนี่จะรู้จักชื่อริงเกิลนะครับแสดงว่าคนนี้นี่เตะตาสุดๆแล้วครับบนเวทียกที่2ครับคู่เปิดหัวครับศึกแทนเทเลคอม78มารีนา789ซูเปอร์ไฟท์ครับ บอสแทนเทเลคอมครับเปิดเกมเดินเป็นมวยซ้ายกับขวาแหละครับบอสนี่มวยขวาครับออร์โธดอกส่วนทางด้านของนพดลนะครับมวยซ้ายครับเสาพอโอ้ย จุดนี้นี่เดินเน้นๆเลยครับ
พยายามจะยิงขวา ของเชียร์นี่ก็คึกคักกันนะครับ
ก็ต้องบอกว่าเป็นโปรโมเตอร์ที่ใจถึงมากๆครับคุณยุทธพงศ์โคตรเงินครับกรรมการนี่สั่งชุดใหญ่มาเลยนะคุณสาชัยของ WBA เอเชียครับ
คาร์ลอส มีจากปานามาด้วยนะครับคาร์ลอสคอสตา
เอาแล้วครับบอสเดินเบียดตัดเข้ามุมแล้วครับทางด้านของนพดลหมุนออกไปครับ ประสบการณ์มวยสากลใกล้เคียงกันครับบอสแทนเทเลคอมใน1ครั้งครับส่วนทางด้านของนพดลนี่เป็นครั้งแรกเลยครับเทิร์นโปร
โอ้โหวันนี้กองเชียร์เยอะจริงๆบอส
แฟนมวยที่อยู่โซนใกล้เคียงนะครับแพร่กษาครับบูริน่าจังหวัดสมุทรปราการนี่มาได้เลยนะครับวันนี้มีมวย6คู่นะครับ แล้วก็คู่เอนี่วางไว้คู่ที่4นะครับเป็นการชิงแชมป์ว่างนะครับ WBA เอเชียเฉพาะกาลนะครับในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทครับ
นี่เปิดให้ชมกันแล้วนะครับชมฟรีนะครับ ก็มาชมกันได้แล้วเปิดให้ชมกันแล้วเรียบร้อยสำหรับ ที่บลูอารีน่านะฮะ
ครับการแข่งขันก็อยู่ภายใต้กฎของสบคครับระเบียบการที่ทางการกีฬาแห่งประเทศไทยได้วางไว้ทั้งหมดนะครับเว้นระยะห่างครับสวมใส่หน้ากากอนามัยรวมถึงมีเจลแอลกอฮอล์ ทุก พื้นที่ครับให้พี่น้องแฟนมวยที่เข้ามาชมที่เวทีครับได้ล้างมือแล้วก็ได้ป้องกันแล้วครับจากไวรัสโคโรนา 2019 ครับ
เอาแล้วครับบอสใส่เข้าไป แม่แต่ดูท่าทางของนพดลก็ป้องกันดีนะครับ รอจังหวะอยู่แล้ว
โอ้โหดูครับเดินจ้วงขวาครับทางด้านของบอส นพดลดูไม่ตกใจนะครับ โอ้ยนะครับจะตบหมัดแล้วก็ทิ่มซ้ายแต่ว่าโดนบอสครับชิงออกขวาก่อนครับ
บอสดูใจเย็นจริงๆครับ นิ่งครับนิ่งแม้ว่าจะวัยแค่17
นี่เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์หนึ่งสีสันแล้วครับของการนำนักชกไทยมาเจอกันเองนะครับไม่จำเป็นต้องสั่งมวยนอกครับ ไทยเจอไทยนี่ก็สนุกได้เหมือนกันครับแล้วก็นักมวยนี่ได้พัฒนาด้วยครับเพราะว่าฝีไม้ลายมือใกล้เคียงกันครับแล้วก็ที่สำคัญคือศักดิ์ศรียอมกันไม่ได้อยู่แล้วครับคุณสัญชัย
ยุคนี้ล็อกดาวน์นะฮะ ไทยเจอไทยกันเลยมันกว่า เพราะว่า บางชาติมาบางทีชักยกแรกก็มี โอ้โห แต่ความแม่นยำของนพดลยังสู้บอสไม่ได้โอ้โห
หมดยกก่อนหมดยกก่อนนี่ครับขอโทษขอพูดมาเป็นจังหวะตามน้ำ ดูภาพช้าครับจังหวะไฮไลท์ยกที่ผ่านมาครับ จังหวะจิ้มลำตัวของบอสครับฮุกซ้ายตามด้วยขวาตรงครับโอ้โหมาชุดนี้สามหมัดเข้าทั้งหมดครับ นพดลเองก็พยายามจะตอบโต้แล้วครับ นี่ครับซ้ายหมัดหน้าแต่ว่าความแม่นครับอยู่ที่ทางด้านของบอสแทนเทเลคอม 17 ปีเท่านั้นครับ ลูกหลานจากประเวศนะครับกรุงเทพมหานคร นี่ครับอัปเปอร์คัตขวาแต่ว่าโดนไม่เต็ม ขวาจังหวะนี้ก็เฉี่ยวไปเฉี่ยวมานี่เป็นจังหวะตามน้ำก่อนหมดยกครับ
ชมกันต่อในยกที่3นะครับ ทั้งคู่มวยทั้งพริตตี้ ลิงเกิล แป๊บเดียวก็ยก3แล้วนะครับคู่แรก บอสเดินเข้าหา โอ้โหนี่เน้นความแม่นครับ ดูแล้วนี่ นพดลเนี่ยจะยังเชิงชางอยู่นะครับ บอสนี่ต่อยแบบแคบเดินเข้ามาใจเย็น จำนวนนี้เป็นไฟแรกเท่านั้นเองในการชกมวยสากล นั้นอาจจะดูเชิงชางอยู่นิดนึงการออกหมัดนี่อาจจะ เขาเรียกว่าหลวม กว้าง
แต่ว่าความแตกต่างที่เห็นชัดเจนคือทางด้านของบอสได้ชกครั้งที่2ครับมากกว่าครั้งเดียวเท่านั้นเองครับนี่แหละครับการได้ทำการฟิตซ้อมครับกับค่ายมวยมาตรฐานรวมถึงมีเทรนเนอร์ที่ดีอย่างไม้แทนเทเลคอมโอ้ยหมัดซ้ายครับวันนี้หล่นเลยครับ
โอ้โห
ต้อง
พยายามผายมือบอกว่าไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรครับแต่ว่ากรรมการ
แต่กรรมการนับแน่นอนเพราะนี่ไม่ใช่มวยไทยครับ
ครับ
อย่าเก็บอาการเนี่ยขึ้นมายังไงก็ต้องโดนนับไป นี่คือความแตกต่างมวยสากลกับมวยไทย พรวดพลาดขึ้นมาผายมือก็ต้องโดนนับ เพราะว่าในวงคุณแตะพื้นไปแล้ว
ครับ
เอาละครับบอสใจเย็น โอ้โหยังทนได้ครับนพดล เจอขวามานี้ก็ไป
ได้นับไปแล้วครับทางของบอสครับพยายาม จะเดินเข้าไปแต่ว่าไม่รีบครับดูครับรัดกุมครับ ว่าเป็นจังหวะที่เขารู้ตัวแล้วครับว่าโดนเต็มๆแต่ว่ายังไม่ได้มีผลอะไรมากครับเดินเข้าไปทะเลทะล่านี่โดนบวกหล่นได้เหมือนกันครับ
ดาวรุ่งโผล่ขึ้นมาตลอดนะครับของแทนเทเลคอมเนี่ย มีบอสมีเก่งมีอะไรเดี๋ยวค่อยดูกัน พัดโชคพวกนี้โอ้โหชื่อ อย่างเดียวหมด โอ้ย
ไม่ไหวหรือเปล่าครับดูครับโอ้โหโดนหนักจริงๆครับช็อตนี้เรียบร้อยเลยครับ
เรียบร้อยครับ เช็คบิลไปแล้วเรียบร้อย ชัยชนะเป็นของบอสแทนเทเลคอม ดาวรุ่งดวงใหม่ของแทนเทเลคอม จับตาดูนะครับวัย 17 ปีนั่นเองบอสแทนเทเลคอม